ก็โหลสวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่กับผมนะฮะ Destroyer Cast Gaming นะฮะ วันนี้ผมมาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟ เอ้ย ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bedwar นะฮะ ในเซิร์ฟเวอร์ของ Cosmo นะฮะ เรามีแขกรับเชิญนะครับ พูดหนะครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดี
ว่าคนนี้ครับ เบส เบส เบสบีครับ เนี่ยครับคนข้างๆผมครับ เนี่ย skin กลับหัวนะ โคตรกวนเลยนะครับ ก็วันนี้เขาจะมาเล่นเป็นเพื่อนผมนะครับ นะครับ ก็ ก็นะครับ ก็ ก็เล่นเลยครับ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องต่อบล็อกไปตรงกลางก่อนนะพี่
นะครับผม
โอเคครับ เขาเคยเล่นมาก่อนนะครับ เขาเซียนนะครับ ใช่ไหมครับ <laughs> เออ ต่อ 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 เออ
ลุยเลยลุยเลยพี่รอพี่รอ
พี่ไปเอาเหล็กแล้วไปแลกดาบดิ พอต่อไป
ไม่
เหล็กตรงอยู่ตรงนั้นน่ะนู่นน่ะนู่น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 
ไม่เห็นครับ เลยครับผม
โอเค บล็อกหมด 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 หมด หมดแล้ว
สี
พี่รู้ไหมครับ วิธีกลับแบบอย่างเร่งด่วนคือยังไงครับ
ใช้ไอ้นี่พาวเดอร์
ไม่ใช่ครับ อย่างนี้ครับ
ตกตึก
อย่างนี้แหละครับ <laughs> อย่างนี้แหละครับ นู่นน่ะเหล็กอยู่ตรงนู้นนะครับ กล่องไม่มีอะไรเลย แลกบล็อกดีกว่า โอเค ต่อไปตรงกลางดีกว่า
จะดูซับหรือผมมันจะเป็นซับแบบดูดีเลย
อืม ผมนี่ สาย ผมไม่ใช่สายโหดนะครับ
ไม่ต้องซับหรอกโอ้ ผมรู้เนี่ย
เออ เราอยู่สีอะไรอ่ะ พี่
สีเหลือง
โอเค
รอ
ผมไม่ใช่สายโหดนะครับ แต่ผมสายเพ่นนะครับ ไม่ใช่เว้ย สายเพ่น นะฮะ
ใส่หม้อเนี่ย
เอ้ย ข้างบนมี diamond โอ้ my god พี่ผมได้ diamond มาแล้ว มาช่วยหน่อย โอ้ย ลุมล้อม มาช่วยหน่อย อยู่บนต้นไม้
เดี๋ยว ยังไม่ได้ดับยังไม่ได้ดับ
ไม่เป็นไรพี่ เอามือทุบแม่งตกละเอ้ย มันมาแล้ว มัน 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 มันบุก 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 มันมา
ไม่อ่าไปแล้วมันมาแล้วมามามาวิ่งวิ่งไหม
ตีไปแล้ว ผมจะเก็บ diamond เออ
เร็ว มาแล้ว
จังหวะนี้ diamond เออ
เออเออเออเสีย
เออผมอยู่สีเหลืองใช่ไหม ตกใจเลย ผมนี่ตกใจเลย
อีกอะ
โอ้ย ทำไมเสียงแม่งดังกว่าเดิมครับ
ดังตรงไหนอะปกติ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วกลับแล้ว เอ็ม ห้า แบบ
ยังไม่ได้ดาบสักอันเลยครับพ่อคุณ
ทำไม
อาจจะ
เมื่อกี้มันเบากว่าเออเออ
ครับพอดีเลย
อืม พี่ผมได้ diamond มาสามเม็ดอะเอาไหม
เอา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 สามเม็ดเลย
เอามาเออเอามาทำอะไรได้วะ
เฮ้ยสามเม็ดมันใช้ไอ้นี่ได้
ทำอะไรอะ
มาเปิดกล่องเราแล้ว
ทำอะไรอะทำอะไรอะ
เปิดกล่องแล้ว
เออเอาไป
โอเคเร็วมากแป๊บเดียว
<laughs>
นี่ไงให้ซื้ออ่อนสิบสามไดมอนด์ปะโถ แพทไฟแบบ
เฮ้ยมันบุกมามันบุกมันบุกมันบุกโอ้ my god มาสู้ไหม
โอ้ my god
สู้ไหมสู้ไหม
part นี้ชื่ออะไรดีครับเนี่ย
เออเออโอ้ยไม่มีดาบแต่แพ้ stick
<laughs> มีดาบแพลสติกโหดจริงๆเลยนะครับ
เอือ เอือตายหากันหมด มากูไม่เอาอะไรไปเลยเนี่ย เอามือเปล่าทุบแม่งเนี่ย ชุบ จังหวะนี้สีแดงบุกเลย ไม่มีตัวไม่มีอะไรเลยในตัวเนี่ย
ไม่ต้องรีบครับแล้วก็ใจเย็นๆรอเหล็ก
อืมมึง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 เออเออ เอาเฮ้ยรอดด้วย เออเฮ้ยเพื่อนละอ้าวแล้วแล้วกูโดดลงมาทำไมเนี่ย เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยคุณสายซับเอาเปล่าผมพันเอง
เออ ไม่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 ทันแล้วครับ
อะไรอ่ะโอ้แย่งกันเหรอแย่งกันด้วย
เอ อ ทำไม
อะไรอีก
พี่ดูคิวดีๆนะครับ เออ
อ้าวอาจจะไปซะแล้ว
เฮ้ยมันบุกมันบุกมันบุก สีแดงมาสีแดงมา
ซื้ออาหารครับ
สีแดง
ไหนสีแดงผมไม่เห็นนะพี่
สู้กูไหม
ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น
เออเออมากูใช้มือเปล่าทุบมึงมึงจะใช้ stick ใช่ไหมมา เออโอ้ยมึงตีกูตกเอ้ยกูรอดด้วย
โหต้อง อ่า
เฮ้ยกูรอดด้วย ช่วยผมด้วยไม่มีบล็อก
ฮะ
เอ้ยเอ้ยมันไปสีเหลืองแล้วอะ
ผมไม่รู้ไม่ชี้เก็บเก็บเหล็กต่อไป
พี่ดูคิวดีๆนะ
อีกแล้วเหรอ
เออ <laughs> ที่จริงเมื่อกี้ตกยังไม่โดนไม่ได้โดนฆ่า เอาที่คุณมา โอเค
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
โอ้ยอุ้ย
นะครับ โอเค เสียงแม่งเบากว่าเดิมอีก อือฮะ โอเค ผมเป็นสายป้องกันเตียงดีกว่านะเพ่ ป้องกันเตียงก็คือเออป้องกันเตียงอะ แบบแลกดาบแลกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มาป้องกันเตียงแล้วก็เอาบล็อกมาใครใครมันทิ้งที่ขุดไว้อะ พี่มีที่ขุดปะ เอาไป เฮ้ย โอ้ my god เหลือสีเราสีเดียว my god ไม่รู้ครับ จังหวะนี้ อัดได้โอ้ยไอ้สีแดงมาสีแดงมาอื้อหือใช้มือทุบเลย ไอ้ยมันบุกแล้วมันบุกมันบุก ชิบหายแล้ว สีเขียวยังอยู่ใช่ไหม ไอ้สีแดงลอยหลังแม่งเลย ลอยแม่งเลย เออตายห่ากันหมด มาใช้มือทุบ พี่ดูเตียงไว้นะ ปัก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 โอ้ยโอ้ยเออเออเรียบร้อย ตาย เฮ้ยนั่นไงสีสีอะไรอะ เฮ้ยสีแดงสีแดงบุกสีแดงบุกอือหือ เฮ้ยถกใช้มือแม่งชุดอย่างครบอะผมโดนผม ใช้มือทุบตายอะ ยังโหดอะอือไม่มีไม่มีอะไรเลยใช้มือทุบตายอะ ยังโหดเลย นะฮะโอ้ชนะแบบง่ายดายมากๆเลยนะครับ พี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย ฮัลโหล พี่เห็นกระจกดำปะ เนี่ยที่มันข้างในมันมีรถถังเนี่ย เห็นปะ พี่อยู่ไหนเนี่ย พี่อยู่ตรงหน้ากระจกดำปะ ใช่ปะครับ ก็กลับมาแล้วนะฮะไปหาพี่เขามานะฮะก็ ก็เราต้องปิดอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับพี่ แล้วก็ก็ คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์นะชอบมากๆกดซับนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ